เจออีกรังครับ เดี๋ยวมารอดูน้ำหวานนะครับ นี่ครับได้แล้วครับ หัวน้ำเต็ม สวยงามมากครับ อยู่ในป่า เดี๋ยวไปเอาอีกรังนะครับติดติดกัน นี่ครับอีกรังหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกันเลยครับ เมื่อกี้เอาตรงโน้นนะครับ โอ้ เมื่อกี้เอาตรงโน้นนะครับ นี่อีกรังหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ สวยๆหัวเต็มครับ เอาเมื่อกี้นะครับนี่ นี่ครับผลงานสองรังครับ สวยๆเลยครับ วันนี้ นี่ครับสุดยอด วันนี้พอแค่นี้นะครับ บรรยากาศยามเย็น เมื่อกี้เอาในป่านี่นะครับป่าอ้อย